เดี๋ยวอัดคลิปไปด้วยเลย เดี๋ยววันนี้มา ฟาร์มแบบสายติ่มครับ
สำหรับใครนะครับที่สนใจจะเติมเกมนะครับ เติมถูกเติมไวไว้ใจจูบิโกะนะครับสำหรับใครที่สนใจจะเติมก็ ค้นหาชื่อเพจนะครับจูบิโกะได้เลย หรือจะคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
<coughs> ฟาร์มแบบสายติ่มต้องประมาณนี้ครับ ไป เปิดกล่องดำแค่นี้ก็พอแล้ว ไม่มีดิ ยังไม่เห็นมันขึ้นแจ้งเตือนเลย สับไปเลย เราสับล่อไปเลยจังหวะเนี้ย กระสุนเราก็เป็นกระสุนสายข่าว เฮ้ย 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 เดี๋ยว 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 ใคร ใครวะ สไนเหรอ What the shit ว่าจะ ว่าจะมาพาฟาร์มแบบติ๋มติ๋ม ดูทรงมันติ๋มไม่ได้แล้ว มันมีตัว ประตูแตกเปิดเดี๋ยวเว้ยประตูแตกเปิดแล้ว
สวัสดีครับ
<laughs> โอ้โห เกิด เกิดแดงอีกแล้ว
Understood.
เฮ้ย เกิดตรงนี้บ่อยจังอะ ทำไมมันเกิดแต่ประตูแดงจังวะ เฮ้ยมันมาจากฝั่งไหนวะ
ใครมันโยนสโมกวะ เฮ้ย โอ้ แล้วมันมาจากข้างหลังด้วยนะประเด็น เฮ้ย อ๋อ เพื่อนเราเหรอที่โยนระเบิดใส่ เสียดายเลยไม่ได้เอาไอ้นั่นมาด้วย เฮ้ย อย่าวิ่งติดดิ อย่านะ เออ นึกว่าจะมีของดงของแดง อย่าหาทำ ไม่มีเซฟ <coughs> แมปใหญ่เหรอ ไม่ใช่ครับ ตัวนี้คลังเล็ก ผมมาเล่นวอร์มมือชิวๆไปก่อน ไลฟ์ผมน่าจะโดน ตอกตอกปิดกั้น ใส่กันยับเลยเหรอ แต่ว่าฟังจากเสียงน่าจะยัง โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย นี่แหละสาเหตุที่ผมอยากเติมเซฟเนี่ย โอ้ย ลำบากอีกแล้ว ไม่ได้เติมเซฟ คิดว่ามันจะ stream ไม่ได้ไง คิดว่าจะขึ้น stream ไม่ได้ ก็เลยไม่ได้เติม ไม่ทันละ ของมันอยู่นี่แล้ว มี มี เขาก็มี เฮ้ย <laughs> ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เอา คนเหรอ บอท What เดี๋ยวนี้ใครเปิด What the shit เฮ้ย เอ้า ไอ้นี่คน what เอช พี เอช พี เซตบัตรมันมีเกาะสี่ด้วยเหรอวะ เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ เซตบัตรจะมีเกาะสี่เป็นไปไม่ได้ เฮ้ย มีเสียงยิง ขอเป่าไปไว้ก่อนแล้วกัน สรุปห้องสวิตช์หรืออะไรวะ ทำไมมัน mark ไปคนละอย่าง ห้องสวิตช์หนึ่งขวาหนึ่งเหรอ ประตู ประตูแดงเหรอ ประตูแดงแล้วก็ ห้องสวิตช์ เหรอวะ ดีจ้า ด้านล่าง โอเค เราได้ตัวนี้ เอ้า อะไรอ่ะ เมื่อกี้ยังเห็นนั่งอยู่เลย อะไรวะน่ะ ไม่มีอะไรเลยเหรอ จบแล้ว เพื่อนเรามันจะออกเรดาร์ได้ไหมน่ะ เรดาร์น่าจะมีตัวมั้ง อ่า จบแล้ว สองแสนสองว่ะ ยิงไปสอง ของที่ได้มาประมาณนี้ เก้าเก้าห้าสี่เมตรเอง เอ วัน กองหนึ่ง แม็กหกสิบ แล้วก็แม็กห้าสิบ อีกสามแม็ก โอ้โห สุดยอดเลยไอ้นี่อ่ะ เออ เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ แม็กหกสิบ แล้วก็ เอ็ม พี ไฟว์ แต่งเต็ม แล้วก็แม็กห้าสิบ อีกสามแม็ก สุดยอด